มาเจอกันช่วงนี้ก็ถามไถ่กันครับ กินข้าวหรือยัง กินข้าวกับอะไรกันบ้าง บอกกล่าวกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว อากาศเย็น รถเยอะ รถเยอะ ไม่ทัน รถเยอะ ไม่ทัน ก็ทักทายกันเป็นทางการครับผม พบกันอีกครั้งนะครับ กับช่วงเวลาที่ต้องไปส่งของแล้วก็ได้มาทักทายกัน ยังคงเหมือนเดิมครับ เล่นๆ ไปเรื่อยๆ ครับ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แล้วก็สร้างความสุขให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆ ครับ บางคนก็มีความสุขที่ได้ดู บางคนก็ไม่มีความสุขที่ได้ดู เพราะว่าความสุขของแต่ละคนมันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน บางครั้งผมก็ยังคิดอยู่เลยว่า ผมเข้ามา ณ จุดนี้น่ะ มันสามารถทำให้เพื่อนๆ หรือใครที่เข้ามารับชมผมน่ะมีความสุขไหม หรืออาจจะก่อความรำคาญให้กับคนคนนั้นก็ได้ ก็มีหลายๆ อย่างนะครับ ก็อย่างที่เขาบอกนะครับ คนเรามันเลือกได้ครับว่าใครต้องการความสุข หรือใครต้องการความทุกข์ คือบางครั้งเรานำเสนอในสิ่งที่อยากให้เพื่อนๆ มีความสุข อยากให้ทุกคนที่ได้ดูมีความสุข แต่ในมุมมองของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน บางคนก็มองว่าสิ่งที่ผมทำนั่นคือไร้สาระ ไม่มีสาระ ไม่มีอะไรอ่ะ ทำไปแล้วก็ดูแล้วก็ปวดหัว ไม่อยากดู ตรงนี้ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องดูก็ได้ครับ ก็ผ่านๆ ครับ ผ่านๆ ผมก็ไม่สามารถที่จะบังคับใครให้เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามามีความสุขร่วมกับการชมคลิปของผมได้นะ ผมก็ทำไป คอนเทนต์ผมก็เป็นแบบรีมิกซ์กับเพื่อนๆ ไลฟ์สดก็จะพูดในเชิงที่ว่าเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองทำมาครับ มันก็ไม่ได้ไปสร้างผลกระทบให้กับเพื่อนๆ หรือใครสักคน คือสิ่งที่ผมทำมันก็อยู่ในรูปแบบของผม ในรูปแบบที่ผมทำ บางครั้งบางคนบอกว่าแบบนี้เหรือที่จะมาสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ มันก็จริงครับผม มันไม่ใช่ว่าจะสามารถที่จะสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ในแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มได้ง่าย ๆ มันต้องใช้ความสามารถและความพยายาม ความอดทน แล้วก็ต้องมีคอนเทนต์ที่น่าเชิญชวนให้คนเข้ามาชมกันเยอะๆ มันก็จะประมาณนี้ครับผม พี่ทำอาชีพอะไรคะโอ้พี่ทำอาชีพอะไรครับก็เป็นพนักงานขับรถส่งสินค้าครับ วันนี้ก็ไปส่งสินค้าครับก็ เรื่อยๆครับผมก็มีเวลาว่างก็ทำเล่นๆครับตรงนี้คือความสุข บางครั้งมันก็เครียดนะครับทำงานมันก็มีอะไรที่มันเครียดเครียดนะแต่เราก็พยายามที่จะไม่ให้ตัวเองเครียดแล้วก็ ทำอะไรก็ได้ที่มันผ่อนคลายเราไปเรื่อยๆ เอาให้ไปบ่ไป โอ้โหให้ไปบ่ไป เนี่ยครับชีวิต พนักงานขับรถ ก็ต้องกะเกณฑ์รถแต่ละคันโอ้ยเมื่อกี้ ให้ออกมาก็ไม่ออกมา รถหลังที่เยอะ คอนเทนต์ที่ผมทำน่ะจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่า lip sync กับเพื่อนๆหรือว่าเอา lip sync เสียงของคนอื่นมาใช้แล้วก็มาทำท่าทางเพื่อความ สนุก บางทีก็ลองดูว่าบางอย่างยอดวิวมันได้เยอะไหมบางอย่างเนาะมันก็หลายๆอย่างครับ ก็สนุกสนุก เก็บความประทับใจไว้ในแพลตฟอร์ม Facebook หลายๆแพลตฟอร์มที่ผมทำนะผมก็เก็บความประทับใจไว้ความรู้สึกดีๆมันก็มีทั้งแบบคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบ มันมีหลายแง่มุมมันก็ทำให้เราได้คิดว่า ในส่วนที่เราทำแต่ละอย่างนะมันมีรูปแบบที่คนชอบและคนไม่ชอบ ขนาดอยู่บ้านด้วยกันเนาะ ลูกยังรักเป็นบางคนเลยบางคนก็รักเราบางคนก็ไม่รักเราแบบว่าเรา แบบนั้นแบบนี้เนาะมันก็หลายๆอย่างครับ อีกอย่างมาตรงนี้นะคือมันส่วนรวมไงส่วนรวมสาธารณะก็คือ ทุกคนบนโลก เราไม่รู้จักกันหมดหรอกเราอาจจะเห็นแค่ผ่านๆบางทีเห็นในส่วนที่เราไม่ชอบนะเราเห็นในส่วนที่เราไม่ชอบเราก็ว่าเขาไม่ดีนะส่วนไหนที่เราชอบเราก็ว่าเขาดีมันก็ประมาณนั้นคล้ายๆกันหมดแหละผมว่าเนาะเราก็ไม่ได้ไปว่าใครหรอก มีรักมีเกียรติมีชังมีอะไรกันทุกอย่างครับมีความสุข แค่เรามีความสุขในสิ่งที่เราทำผมว่ามันก็โอเคแล้วนะ ในสิ่งที่เราทำเราทำอะไรเราทำงานเราได้ตังค์เราก็มีความสุข เรามาอยู่ในโลกออนไลน์แพลตฟอร์มแบบนี้เรามาทำ มี ผู้ที่เข้ามารับชมมีผู้เข้ามาติดตามมีผู้ที่เข้ามากดไลค์กดถูกใจกดอะไรเราก็มีความสุข ก็มีคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์แล้วมีคอมเมนต์ที่บางคนเขาว่าให้เราถามว่าเราโกรธไหมบางครั้งเราก็มีความรู้สึกน้อยใจแต่ว่าเวลาเราไปฟังอาจารย์เบียร์ที่แกพูดเนาะเราก็ว่า เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ให้หรือไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงให้ใครมาชอบมารักมาอะไรเราได้เราต้องเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเอง สิ่งไหนที่เขาไม่ชอบมันก็เรื่องของเขาเราไม่ต้องไปเปลี่ยนตามที่เขาต้องการให้เราเป็น เราต้องมองด้วยว่าสิ่งนั้นที่เขาแนะนำเรา มันดีไหม แต่ถ้ามันผิดในรูปแบบของ สังคมที่เราอยู่เนาะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนั้นได้ให้มันดีขึ้น แต่ถ้าเป็น ลักษณะนิสัยของเราจะให้เปลี่ยน ไปให้ ตามความพึงพอใจของเขานั่น มันไม่ได้อันนั้นเราไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเรามันเป็นความ เป็นตัวตนของเราน่ะ จะเปลี่ยนให้คนเขา อยากจะเปลี่ยนแค่ตัวเขาคนเดียวน่ะมันไม่ได้ ในความรู้สึกผมนะโอเคเราก็ต้องทำของเราไป แล้วก็การที่เราจะมาไลฟ์สดตรงจุดเนี้ยเราก็ต้องมีอะไรที่มัน น่าพูด น่าพูดให้คนได้แบบ ติดตาม <coughs> โลกมันเปลี่ยน อะไรอะไรมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะเปลี่ยนไปหมด ตามมาตามมาตามไปตามตาม ก็ มันมีอยู่อย่างหนึ่งโอ้ยลืมคิดพ้อเลย มีอะไรวะมีเขาบอกว่าการที่เราไลฟ์สด ในแพลตฟอร์มของ YouTube เราควรที่เขาจะให้เราไลฟ์สดน่ะ อย่างน้อยก็คือครึ่งชั่วโมงซึ่งโอ้โหครึ่งชั่วโมงมันก็โดนเติมนะ ซึ่งผมก็ ไปส่งของก็ใช้เวลาขับรถไปเนี่ยก็15 นาที ซึ่งมันต้องเหลืออีกตั้ง15 นาทีแล้วผมจะ ได้ยังไงล่ะ ถ้าจะให้มันครบ30 นาทีตามที่ แพลตฟอร์มต้องการ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะอันนี้ผมฟังจากที่เขาไลฟ์สดมาเที่ยวก่อนเขาบอก ผมก็ต้อง ลงจากรถ ตั้งกล้องไว้แล้วก็ทำงานผมไปด้วย ให้ดูการทำงานของผม เป็นการไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดทำงานของผมไปเรื่อยๆด้วย เพื่อที่จะให้มันได้ถึง30 นาทีแต่ ปัญหาก็คือผมไม่ได้มา ตอบคำถาม เพื่อนบางคนที่คอมเมนต์มา นี่สิคือปัญหาเพราะเขาบอกว่าการไลฟ์สดก็คือเราสามารถที่จะโต้ตอบกับเพื่อนๆได้ คือไม่ใช่ว่าเราจะ ไลฟ์สดแล้วทิ้งกล้องไว้แล้วก็เดินไปนั่นไปนี่โดยที่ไม่มาตอบ คอมเมนต์เพื่อนๆนี่แหละคือปัญหาเห็นไหมล่ะมันทุกอย่างมันก็จะมีปัญหาให้เราแก้ไข แต่ บางคนก็บอกว่าถ้าใคร อยากอยู่ในแพลตฟอร์มนานๆแล้วก็รายได้นานๆแล้วก็มีรายได้ ต้องทำตามกฎและนโยบาย ที่ เราเข้ามาสร้างรายได้ แต่สำหรับผู้ที่เข้ามาไม่ได้สร้างรายได้ คือเข้ามาเฉยๆ แล้วก็มาทำคอนเทนต์สนุกๆมาทำอะไรที่แบบว่า ไม่ได้ก่อให้ตัวเองเกิดรายได้ มันก็อีกแบบหนึ่งคือคุณก็จะอยู่ไปเรื่อยๆได้ คุณก็ไม่ต้องไปสนใจว่าคุณต้องการ นาทีในการรับชมเท่าไหร่ คุณต้องการผู้ติดตามเท่าไหร่ ตรงนี้คือ ปกติเรื่อยๆที่คุณทำไป วันนี้อากาศน่านอนครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มองดูแล้วก็ ง่วงเลย อยากนอนเลย บรรยากาศมันได้ครับ เห็นไหม บรรยากาศแบบ ชิวๆ และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะง่วง ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่กด ไลค์ให้นะครับ ผมขอบคุณน้องๆนะครับ ผมที่เข้ามาคอมเมนต์ทักทายพูดคุยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่สนับสนุน โดยการเข้ามา รับชมเข้ามารับชมกันมาให้กำลังใจกันนะครับ มือออกไว มาส่งสินค้าตามเวลาที่ต้องส่ง ส่งให้เพื่อนๆทำกันอย่าสับสน มีเพื่อนคอยถาม ก็ ขอบคุณนะครับ ที่รับชม โอ้ย ก็ง่วงอยู่นะเนี่ย บางครั้งก็ เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยจริงๆ <coughs> กับการทำงาน เหนื่อยกับการ ต้อง สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ บางครั้งเนาะเราก็อยากจะมี รายได้เสริมให้กับตัวเองแต่บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร คิดคอนเทนต์ คิดเนื้อหาสาระ แต่ไปดูคอนเทนต์บางคนเหมือนแบบ เขาทำง่ายๆ เขามีอาชีพแล้วก็มีเวลาว่างที่จะทำคอนเทนต์แบบเรื่อยๆทำให้คนได้ ติดตามได้ดูได้เห็นได้ อะไรมากมายอ่ะ เราก็พยายามนะพยายามที่ว่าจะทำคอนเทนต์ที่ว่า ไม่เหมือนใครแต่ก็ทำไปทำมา มันก็ไม่มียอดวิวเท่าไหร่นะทำแบบ ไม่เหมือนใครแต่ว่าทีนี้พอเรา มาทำคอนเทนต์ เหมือนกับ เพื่อนๆนะ คือ ลิปซิงค์ลิปซิงค์ คำพูด ทำคอนเทนต์แบบง่ายๆเหมือนเพื่อนเขานะมันก็มียอด วิว ยอดผู้ติดตามขึ้นมา ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ก็ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวรอเขามาเปิดประตูครับผม โอเคครับ ส่งของ ไลฟ์สดไม่ถึง 30 นาทีก็ลองดูว่าจะเป็นยังไง แต่ผมก็ทำไปเรื่อยๆ ตามที่ต้องการจะทำ ขอบคุณมากครับ